ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับ เป็นที่คว่ำจานนะครับ คว่ำช้อนวางช้อนนะครับ หลังจากที่เราล้างจานเสร็จนะครับ ตัวนี้จะคว่ำไว้บนอ่างล้างจาน ผมซื้อมาเพราะว่าคอนโดผมที่ค่อนข้างมันมีน้อยนะครับ ตรงเคาน์เตอร์ ก็จะซื้อที่คว่ำจานมาวางก็เนี่ยครับ มีทั้งหม้อหุงข้าว มีทั้งเตาอีกอย่างคือเตาไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อยู่อยู่ติดอ่าง อ่างล้างจานเลย คือคว่ำปั๊บก็คือก็จะต้องคว่ำบนใกล้ๆเตานะครับ มันก็คว่ำได้ไม่เยอะ จะเอาซื้อที่วางจานแบบวางมาได้ก็วางไม่ได้นะ เพราะว่าต้องวางทับบนเตานะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มา ตัวนี้ก็เป็นตาที่วางจานคร่อมบนอ่างตัวนี้ครับ ขนาดก็ราคาก่อนเลยครับ ราคาตัวนี้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ผมซื้อมาจาก lazada ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับ มีหลายเจ้านะครับ ของผมซื้อซื้อจากร้าน HomeHuk นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ก็จริงๆมีอีกหลายเจ้านะครับ หรืออีกอีกหลายแบรนด์เลยที่มีขายคล้ายๆกัน หรือก็ลองเลือกดูราคา ก็หาดูราคาที่ดีนะครับ แล้วก็ร้านที่เชื่อแบบน่าเชื่อถือมีรีวิวนะครับ เพื่อความชัวร์ว่าเราจะได้สินค้าตามที่เราต้องการนะครับ ก็อันนี้ขนาดมันจะสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า ของผมเนี่ยมันสูง หกสิบ ก็พอดีเป๊ะเลย แต่ต้องลองดูว่ามันจะติดหรือไม่ครับหรือเปล่านะครับตัววางเมื่อวางจานแล้วนะครับ ส่วนระยะความกว้างเนี่ยมันกว้างประมาณ หกสิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ลึกเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะ ถ้าจำที่จำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาแกะแล้วก็ประกอบแล้วก็ลองวางดูมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเตาไฟฟ้าผมติดอ่างเลย พื้นที่มันน้อยครับ ก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มันทำให้ช่วยประหยัดพื้นที่นะครับ ก็จะมาวางตรงด้านข้ามก็ ก็มีไม่ได้เยอะนะครับ ก็วางหม้อหุงข้าวกับอย่างเราทำกับข้าวเราก็เอากับข้าวมาวางด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็มีพื้นที่ไม่มีเลยก็คือเป็น Sink ติดเตาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาประกอบกันนะครับ จริงๆพยายามหาชิ้นที่มันแบบเตี้ยกว่านี้นะครับ แต่ว่า มันมีนะครับ แต่ว่ามันติด มันจะมีคานหลังเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะติดตัว เกาะกลาง ก็เลยตัวนั้นคิดว่าใช้ไม่ได้แน่นอน คือมันจะมีขาที่วิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่ ปั๊บแล้ว คือ ผมดูรีวิวนะครับ คนที่เขาซื้อไปแล้วเขาบอกว่ามันติด ก็เลยไม่ได้เอาตัวนั้นมา แต่ตัวนั้นเตี้ยกว่านะมันแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้ายครับติดตัว ตัวรองที่ขานะเป็นยางเพื่อให้มัน ไม่ถูกตัว พื้นเรานะครับ ก็สามารถหมุนลงไปที่ขาได้เลยนะครับ มันจะติดตัว ที่ดูดความเตาดูดความร้อนนะครับ อันนี้ผมคงต้องถอดนะครับใส่ไม่ได้ ครับเป็นอันเรียบร้อย ก็ลองวาง เนี่ยจานคว่ำไปมันก็ อ่า เนี่ยน่าวางได้นะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ ที่คว่ำจานบน Sink นะครับก็โอเคใช้งานได้นะครับ ขนาดจะพอดีเกินไปนิดนึงแต่ก็ยังโอเคติดขาตัวนี้ไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าระยะที่เขาให้มาห้าสิบเก้าเนี่ย ก็ต้องเผื่อๆไว้หน่อยสัก เซนหนึ่งนะครับอาจจะเป็น หกสิบคิดว่าน่าจะเป็นหกสิบแล้วนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปก็อีกประมาณเซนหนึ่ง อันนี้ห้าสิบเก้าจริงไม่รวมตัวนี้นะครับแต่ว่าถอดตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เพราะข้างล่างก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน โอเค ของผมก็ ติดอย่างเดียวคือวางจานไม่ได้นะครับ วางจานตั้ง ต้องวางคว่ำอย่างนี้นะครับแต่นี้ครับก็คือมันจะช่วยเนี่ยเดี๋ยวเอากล้องมาให้ดู นี่ มันก็ช่วยเรื่อง ให้มันประหยัดพื้นที่ได้นะครับ ตัวนี้ เพราะผมนี่ครับพื้นที่มันมีอยู่ไม่เยอะ หมดแล้วครับมีแค่นี้ หม้อหุงข้าววางกับข้าวตรงนี้ก็ ไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วยังต้องมา ล้างจานเราก็ต้องมีที่คว่ำจานนะครับไม่งั้นน้ำมันก็จะไป มันยังเปียกอยู่เลยไปใส่ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้นะไอ้ตู้ตู้ สำหรับใส่จานก็ยังไม่ได้เราก็ต้องคว่ำทิ้งไว้ก่อนหรือว่าอันเนี้ย ถ้าเอาจริงนะถ้าผมใช้ก็คือผมคงวางจานไว้ตรงนี้ ไม่เก็บเลยครับก็คือกินกับมันเนี่ย หยิบจากตรงนี้เอา แล้วล้างเสร็จก็ล้างไว้อย่างนี้เลยเลย นี่ครับอุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้ ที่ใส่ช้อนตะเกียบนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวไปเช็คให้ อันนี้ ตัวนี้ก็มีที่แขวนตรงนี้นะครับที่แขวน แล้วก็ ตัวนี้เป็นที่ วางสกอตไบรท์ประมาณนี้ครับวาง แล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางเขียงถ้าใช้เสร็จก็มาวางตรงนี้แต่ผมก็ติดไปก่อนนะวางไปก่อน มันก็ใกล้ๆตู้เย็นนะครับ ข้างบน จริงๆตรงนี้คว่ำจานดีกว่านะครับมันจะได้ช่องละจานเลย ถ้าระยะเราพอนะแต่ผม มันน้อยก็คืออันนี้ก็คือ สำหรับคว่ำชามนะครับผมว่าไว้พวกชามเนี่ยคว่ำทับๆกันได้ หรือก็แล้วแต่การใช้งานเลยครับได้หมด นี่ข้างล่างมีตะขอแขวน เดี๋ยวจะหยิบของมาแขวนให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยเราล้างเสร็จปั๊บเราก็แขวนทิ้งไว้ได้เลย อ่าบางทีก็ไม่ต้องเก็บนะ มาใช้ก็หยิบจากนี่เอาก็ได้นะ เอาแขวนกันอย่างนี้เลย ก็ วันนี้ก็เนี่ยครับ รีวิวกันประมาณนี้ ให้ดู ก็เดี๋ยววันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ โอเคก็จบไปด้วยภาพ ของ Sink นะครับ ล้างจานนะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ